สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกวงกลมลายดอกทานตะวัน รหัสคลิปคือ MF115 อี พี นี้เป็น อี พี เก้า ค่ะ เราจะมาถักดอกที่เป็นดอกเล็กๆแบบนี้เพื่อเชื่อมโยงดอกใหญ่ที่เป็นดอกทานตะวันสี่ดอกเข้าด้วยกัน สีเลือกตามชอบนะคะ จะเป็นสีเดียวกับกลีบหรือจะเป็นสีเดียวกับเกสรข้างในก็ได้ค่ะ เวลาเราถักลายนี้ มันจะเริ่มจากวงกลม วงกลมจะได้จากการพันรอบมือนะคะ ทั้งหมดแปดครั้ง แล้วถัก X หรือ Single Crochet สิบหก ตัว หลังจากนั้นจะแยกออกมาเป็นแฉก ถ้าเป็นกลีบที่เราเผื่อไว้ตรงนี้ที่มีสี่กลีบ จะเป็นโซ่สั้น โซ่ยาวจะมาเชื่อมตัวนี้ค่ะ เชื่อมตรงจุดรอยต่อ กลีบที่ได้ทั้งหมดของดอกเล็กนะคะ จะมีอยู่แปดกลีบ กลีบยาวสี่ กลีบสั้นสี่ ตรงช่องที่เราเว้นไว้ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นจุดที่เราจะถักดอกเล็กลงไป ให้เราสังเกตนะ มันจะมีอยู่สี่กลีบที่ไม่ถูกถักตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้กลีบที่หนึ่งนะ กลีบที่สอง กลีบที่สาม แล้วก็กลีบที่สี่ สี่กลีบนี้จะเป็นดอกเล็กกลีบสั้น จุดที่จะเป็นดอกเล็กกลีบยาวนะคะ ตรงนี้ อันนี้หนึ่งนะ สอง สาม แล้วก็สี่ เป็นจุดเชื่อมต่อค่ะ วิธีถัก ยกเว้นตรงใต้แขนนะคะ ทั้งแขนขวาแขนซ้ายจะไม่ได้ใช้ดอกนี้ ดอกเล็กที่ถักจะเป็นดอกเล็กที่ใช้เชื่อมแค่สี่ดอกค่ะ เราจะเริ่มโดยการที่คล้องไหมนะคะ รอบนิ้ว แน่นพอสมควรนะ เกสรจะได้ไม่ต้องใหญ่มาก วางไหมแบบนี้ค่ะ เหลือหางไว้ เอานิ้วโป้งจับ จับให้แน่นนะ แล้วเราพันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบที่เจ็ด แล้วก็รอบที่แปด พอได้ครบรอบที่แปด ไหมมาแบบนี้นะคะ เอาหัวเข็มแทง แทงแล้วดึงไหมเข้ามา ตรงนี้จับดีๆค่ะ คว่ำเข็มดึงไหมออกมา ถัก โซ่ แล้วปลด ห่วงที่ได้จะได้หน้าตาแบบนี้ ถ้าใครถัก Irishcrochet นะคะ จะคุ้นกับวิธีที่พันไหมรอบนิ้วเพื่อให้เป็นเกสร เวลาเราถักจะเก็บเศษเส้นนี้มาด้วย ถัก X วนรอบตรงนี้ให้ได้ทั้งหมด สิบหก ตัว ถัก X นะคะ ดันหัวเข็มยาวๆ สามแล้วค่ะ ตัวที่หก ตัวที่เก้า สิบสอง สิบห้า ตัวที่สิบหก นับอีกรอบหนึ่งให้แน่ใจว่าครบนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก พอได้ครบสิบหกตัว ปิดงานนะคะ เอาหัวเข็มแทงลงไปตรง X ตัวแรก แทง ดึง ผ่านออกมา ถ้าเราถักแน่นเกินไปนะ หัวเข็มมันจะแทงไม่ได้ เลื่อนสองครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราจะได้งานออกมาเป็นกลมๆแบบนี้ กีบที่เราถักทั้งหมดจะมีอยู่แปดกีบนะคะ แต่ว่าใช้ X ทั้งหมดสิบหกตัว ตัวแรกที่ถักคือโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วนะ งานเราวางแบบนี้ ต่อที่กีบนี้ก่อนค่ะ ต่อกีบสั้นก่อน เวลาจับนะ จับแล้วแทงจากด้านหลังนะคะ แทงดึงผ่านออกมา แล้วถักโซ่ห้า ตัวสั้นใช้โซ่ห้า ตอนจะถัก X ข้ามหนึ่งช่อง กีบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปกีบที่สองเป็นโซ่สิบ สั้นใช้โซ่ห้านะคะ ยาวใช้โซ่สิบ พอโซ่สิบจุดที่จะเชื่อม คือตรงนี้ จับ แทงจุดเชื่อม แทง ดึง ผ่านออกมา แล้วถักโซ่สิบ พอได้โซ่สิบเสร็จแล้วนะ ข้ามหนึ่ง ลงตัวที่สอง ถัก X สั้นหนึ่งยาวหนึ่ง ต่อไปสั้นค่ะ โซ่ห้า จับกีบสั้น แทงจากข้างหลัง ดึง แล้วถักโซ่ห้า ข้ามหนึ่ง ถัก X ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ต่อไปยาวค่ะ ยาวจุดที่เชื่อมตรงนี้ แทงแบบนี้นะคะ แทง ดึงผ่านโซ่สิบ ข้ามหนึ่งตัวถัก X ถ้ามันเริ่มฝืนมือนะ หมุนค่ะ ไปโซ่ห้า ชิ้นงานมันใหญ่ขึ้น เวลาถักให้วางบนโต๊ะนะคะ มันจะไม่ไม่ถ่วงข้อมือ แล้วจะทำให้เราถักได้นาน ถ้าเรายกมันขึ้นมา ตอนนี้เสื้อเราจะเริ่มมีน้ำหนัก มันจะถ่วงที่ข้อมือค่ะ จะเป็นพังผืด แล้วจะทำให้เส้นเอ็นตัวนี้อักเสบได้ ต่อไปเป็นกลีบยาวค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ กลีบยาว ตรงจุดเชื่อมต่อ ดึงขึ้นมา เวลาแทงแทงแบบนี้นะ มันตรงนี้มันจะมีอยู่สองเส้นนะคะ แทงแบบนี้ แทงเข้าไปตรงกลาง ดึง ผ่าน ถักโซ่สิบค่ะ แปด เก้า แล้วก็สิบ พอได้โซ่สิบเสร็จแล้วนะ ข้ามหนึ่ง ถัก X สั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะคะ สลับกัน หมุนค่ะ ต่อไปโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า ใครที่ไม่เคยถักงานวางบนโต๊ะให้ลองปรับดูนะคะ มันจะช่วยเรื่องข้อมือเราได้ หน้าตางานจะเป็นแบบนี้ กลีบสุดท้ายลงตัวค่ะ จะเป็นกลีบที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กลีบสุดท้ายกลีบที่แปด จะลงที่จุดเชื่อมตัวนี้ค่ะ แทงจุดเชื่อม แทงเข้าไปตรงกลาง สองเส้นนะ ดึง ผ่านออกมา โซ่สิบ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราถักดอกเล็กแล้วนะ เราเก็บเศษได้เลย จบนะคะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง ผ่าน ล็อกค่ะ ล็อกโดยการถักโซ่หนึ่ง พอถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว เราตัด ตัด ดึง ล็อกนะ ล็อกจับตัวนี้แล้วดึงค่ะ แล้วกลับด้านใน พอหมุนกลับมาด้านใน เก็บเศษเลยนะคะ ดอกเล็ก จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราสามารถดึงมันเข้ามานิดนึง เพื่อให้มันกระชับได้ แต่อย่าดึงให้เบี้ยวนะคะ เอามือจับแบบนี้แล้วค่อยดึง เนี่ยค่ะ ให้ลายมันกระชับเข้ามา แล้วตัดได้เลยสำหรับตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น เส้นนี้ เส้นที่เราเพิ่งถักเสร็จ ใช้เข็มปักคอสติชค่ะ ช่วยเก็บ เส้นนี้เราจะต้องล็อกนะคะ หลังจากเราล็อกตรงนี้เสร็จแล้วนะ ให้แน่ใจว่าล็อกอยู่นะ เก็บเศษ ซ่อนปลายไหม ซ่อนไปตามลาย งานจะได้เนียนๆเนี่ยค่ะ ซ่อนไปตามลาย X แทงไปข้างหน้า แทงย้อน แล้วแทงไปข้างหน้า แบบนี้ แล้วดึง ตรงนี้มันจะล็อก ดึงค่ะ ลายมันจะหายเข้าไป เก็บเศษสีน้ำตาลทั้งหมด รอบตัวเลยนะคะ งานด้านหลังออกมาจะเป็นแบบนี้ หลังจากเก็บแล้ว เก็บซ่อนเศษวิธีเดียวกัน ลายที่เป็นดอกเล็ก เมื่อถักเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แฉกแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ถักดอกเล็กตัวนี้เชื่อมทั้งหมด ยกเว้นตรงรักแร้ งานที่เชื่อมออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนรูปดาวกระจาย ตรงรักแร้นะคะ ตรงนี้ คลิปต่อไปจะสาธิตวิธีการถักดอกนี้ค่ะ ใต้รักแร้มันจะใช้ดอกเล็กตรงนี้เชื่อมไม่ได้ เพราะใต้รักแร้เราเป็นช่องโหว่ใหญ่แบบนี้ คลิปต่อไปนะคะ จะพาถักเก็บใต้รักแร้ค่ะ ตอนนี้ให้เราเก็บดอกเล็กทั้งหมด เชื่อมต่อสี่ดอกเข้าด้วยกัน วิธีเช็ค ให้เช็คดอกสี่ดอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเชื่อมสี่ดอก การถักที่เป็นการถักวงกลมนะคะ มันจะต้องมีดอกเล็กๆเนี่ยเชื่อม เพื่อยึดให้สี่ดอกตัวนี้เข้าด้วยกัน ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ